DHOUSE ผุดธุรกิจปิโตรเลียมและค้าปลีก สร้างรายได้ประจำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing กับปอมชาริดาพรหมโยธีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาติดตามอีกหนึ่งบริษัทนะคะ ซึ่งอยู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ทุกคนมีแต่พูดเสียงเดียวกันว่าอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัว แต่วันนี้ค่ะปอมจะพาอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะ ซึ่งเขาเป็นผู้ที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ซึ่งปอมก็เคยนำเสนอแล้วตอนช่วงก่อนที่เขาจะ ไอ พี โอ นะคะ แล้วก็ตอนนั้นพูดคุยกันไปนะคะ แล้วก็พูดง่ายว่าเป็นหนึ่งในของดีเมืองสารคามกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมคะเขาเป็นผู้นำนะคะธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ ประเภทที่อยู่อาศัยแล้วก็ในเรื่องของเชิงพาณิชย์นะคะ เพื่อขายหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ โฮมออฟฟิศนะคะ แล้วก็อาคารพาณิชย์ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีโครงการอยู่ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่จะขยายไปสู่จังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินธุรกิจ เพราะว่าจะไม่หยุดแค่เพียงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นนะคะ วันนี้มีการขยายธุรกิจต่อไปนะคะ ในเรื่องของการจัดจำหน่ายนะคะ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะ แล้วก็เป็นประเภทสถานีบริการ วันนี้เราจะมาคุยกัน เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องมีการขยายไปในฝั่งนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับทางด้านของคุณพงษ์พจน์เลิศรุ้งพรค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท DHOUSE พัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า DHOUSE นั่นเองนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับคุณปอมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณอบนะคะ
ท่านผู้ฟังด้วยครับ ได้ครับยินดีครับผมครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ย คือตอนนี้หลายๆคนก็มีความสงสัยนะคะ คุณอบบอกว่า เอ๊ะตกลงเนี่ย
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ขอถามเรื่องนี้ก่อนเลย เพราะว่าทางด้านของคุณเอคุณอบเองเนี่ยก็อยู่ในภาคของอสังหาริมทรัพย์แบบเต็มตัวเลยนะคะ อยากให้เล่าสถานการณ์นิดนึงอะค่ะ
ครับอ่าจริงๆผมอ่าอยากจะเท้าความก่อนนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะกังวลเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาหลายปีแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยที่ที่ทำอสังหามาแล้วก็อยู่อ่าทำมาสักประมาณสิบปีขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่ได้มาถึงจนจนวันนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงกัน
ค่ะ
นะครับลองสังเกตดูนะครับว่า สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอมาตรการรัฐเนี่ยเยอะมากนะครับที่ในการควบคุมอสังหา ตรงนี้เนี่ย นะครับแล้วก็ในในส่วนของ ทั้งมาตรการ แอล ที วี เองก็ดีนะครับหรือ มาตรการอื่นๆอีกนะครับ ที่คือหมายถึงว่าทางทาง ทางการเนี่ยค่อนข้างจะกังวลเรื่องอสังหาก็เลยมาคุม ในกลุ่มอสังหาเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทาง ผู้ประกอบการอสัง หาเนี่ยก็จะปรับตัว การปรับตัวเนี่ยก็เหมือนคือเหมือนกับว่าระหว่างปรับตัวก็มีการ ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า
ค่ะ
เราอ่ะเจอเจอ เจอ impact เนี่ยมาก่อนหน้านี้หลายปีละ
อ
นะครับพือเจอวิกฤตรอบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ผู้ประกอบการอสังหาเนี่ยหลายๆเจ้าเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน
ม ค่ะ
ค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็
ก็ก็ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะคือจริงๆการชะลอตัวเนี่ยมันมีมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นจากทางฝั่งมาตรการของทางภาครัฐที่จะควบคุมไม่ให้เกิดเรื่องภาวะฟองสบู่ก็ตามจนกระทั่ง
ครับ
มาถึงปัจจุบันนี้เจอเรื่องของโควิดแต่ว่าผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะที่เป็นรายใหญ่ๆที่อยู่กันมานานก็จะมีความเข้มแข็งมีภูมิคุ้มกันซึ่งทางด้านของ
ถูกครับ
DHOUSE เองเนี่ยเราก็พัฒนาในเรื่องของ การดำเนินงานของเรามาก็ร่วมสิบปีแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะที่
ก็ทางทางเราก็มีการปรับตัวตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
สินค้าของเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็นแนวราบเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาซื้อเพื่อเพื่อใช้งานจริงๆเพื่ออยู่อาศัยจริงๆนะครับคือไม่ค่อยมีที่จะมาซื้อเพื่อเก็งกำไร
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
demand ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะ เรียกได้ว่าเป็นเป็น real demand ก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วยิ่งยุคโควิดต้องอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะไปอยู่แนวสูงกันสักเท่าไหร่แนวราบรู้สึกว่าจะฮอตฮิตมากนะคะ
ครับ ถูกครับ
ค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของเราบ้างเพราะว่าเห็นล่าสุดเนี่ยคืออาจจะยาวนิดนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวขออ่านให้ฟังนะคะคณะกรรมการบริษัทเนี่ยมีมติอนุมัติการจัดตั้งบริษัทย่อยบริษัท D Group Holding จำกัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย DHOUSE เนี่ยก็เข้าถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อดำเนินธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภทให้เช่าธุรกิจค้าปลีกหรือว่าลงทุนในธุรกิจอื่นแล้วก็ยังมีมติให้บริษัท
ครับ
D Group Holding จำกัดเนี่ยนะคะซึ่งซึ่งเมื่อกี้ที่มีมติก่อตั้งเนี่ยให้ D Group Holding จำกัดเนี่ยเข้าซื้อกิจการบริษัท D Energy and Retail จำกัดในสัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการยื่นขอเป็นผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแล้วก็ประเภทสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ยังมีเรื่องของร้านค้าภายในสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงต้องถามว่าแล้วทำไมเราถึงจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะหันมาในเรื่องธุรกิจประเภทนี้นะคะ
ครับเอ่อต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เท้าความไปเมื่อ ตอนที่เรายื่น filing นะครับถ้าใครได้อ่านหนังสือชี้ชวนของของเรานะครับก็จะเห็นว่า ในกลุ่มของ ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับหรือกลุ่มของ กลุ่มของ กรรมการบริษัทเนี่ยมีอีกธุรกิจที่อยู่ในมือเนี่ยก็คือว่าเป็นธุรกิจกลุ่มค้าปลีกนะครับและธุรกิจ
อืม
และกลุ่มธุรกิจค้าปลีกน้ำมันด้วย
ค่ะ
นะครับ ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นอสังหากระโดดข้ามมาทำกลุ่ม ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยเราจะเชี่ยวชาญหรือเปล่าจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับจริงๆอ่ะแต่เดิมเนี่ยทาง
ค่ะ
กลุ่ม ครอบครัวของของของ ของทางผู้ถือหุ้นเดิมนะครับก็คือทางฝั่งของเจ้าของเดิมเนี่ยทำธุรกิจมาธุรกิจค้าปลีกมาก่อน
ค่ะ อื
แล้วข้ามมาทำอสังหา
ม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความเชี่ยวชาญทางธุรกิจค้าปลีกเนี่ย ค่อนข้างมากเลย
ค่ะ
นะครับ ครับ
อืมก็เลยก็เลยหันมาคือเดิมทีถนัดอยู่แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าถ้าเราต้องการที่จะกระจายรายได้เพิ่มมากขึ้นก็เลยกลับมาธุรกิจประเภทสถานีบริการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับก็
อืม
จริงๆเนี่ยทางธุรกิจของสถานีบริการน้ำมันเนี่ยเราก็ทำอยู่
ค่ะ
นะครับทางกลุ่มเดิมคราวนี้เราก็มีแนวความคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ DHOUSE เนี่ยเติบโต แล้วก็
อืม
DHOUSE เนี่ยกระจายความเสี่ยงไปในธุรกิจที่มีรายได้สม่ำเสมอ
อ๋อ
นะครับหรือว่าเป็นเป็น recurring income
ค่ะ
ครับคือถ้าเป็นอสังหา อ่า อื่นเนี่ยเขาอาจจะไปมองเรื่องพอร์ตเช่าเป็นหลัก
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเนื่องจากเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านค้าปลีกด้วย
ค่ะ
นะครับเราก็เลยมามองเรื่องค้าปลีกที่จะเอามาเสริมทัพอีกตัวหนึ่ง นะครับคือพูดง่ายว่าเราก็มองเห็นว่า
ค่ะ
ธุรกิจตรงนี้สามารถเข้ามาเสริมทัพให้ DHOUSE ได้
ค่ะซึ่ง
นะครับ
สัดส่วนของธุรกิจนี้เนี่ย สัดส่วนรายได้นะคะของธุรกิจนี้เทียบกับรายได้รวมเนี่ยแน่นอนเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่าอนาคตต่อไปเราตั้งเป้าสัดส่วนตรงนี้เนี่ยจะขยายขนาดไหนอะคะ
ครับ อ่าจริงจริงๆเราก็ ตั้งเป้าเนี่ยให้อ่าขึ้นขึ้นอยู่กับอ่าสถานการณ์ด้วยนะครับการการตั้งเป้าแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอ่าตัว
ค่ะ อืม
D Energy เนี่ย เบื้องต้นเนี่ย เราเราตั้งใจที่จะไปทำอ่าโครงการ Mixed Use ที่อยู่ในในหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อืม
อยู่แล้ว นะครับเพราะถ้าถ้าในหนังสือชี้ชวนเนี่ยจะเห็นว่าเรามีโครงการในอนาคตโครงการหนึ่งก็คือเป็นโครงการยูพาร์คนะครับโครงการนั้นก็มูลค่าประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับก็ตรงตรงนั้นเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของโครงการเนี่ยเราก็ใช้ที่ด้านหลังของ
อืม
ของที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วส่วนที่ด้านหน้าเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะเอามาใช้ในการทำ มิกยูสต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมีบริษัทที่ดูแลทางด้าน
อื ม
mixed use ตรงนี้เข้าไปจัดการ
ค่ะ
นะครับทางทาง DHOUSE ก็เลย
อืม
ตัดสินใจว่าเราต้องมีบริษัท retail เพื่อเข้าไปดูแลตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับเพื่อแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเป็นการขยาย
อ๋อ
ธุรกิจไปอีกธุรกิจหนึ่ง
ค่ะ
ที่ไม่ใช่อสังหาอย่างเดียวนะครับแล้วก็เราก็ตั้งเป้าว่าเราจะเติบโตในธุรกิจนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะขึ้นมาเติบโตในอัตราส่วน
ค่ะ
สักประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ ก่อนนะครับ
ค่ะ คือเจ็ดสิบก็จะเป็นอสังหา
แล้วก็ เจ็ดสิบก็ยังเป็นอสังหาอยู่ครับ
ค่ะอืม
แล้วก็แล้วก็สามสิบก็ยังเป็น สามสิบก็คือเป็นธุรกิจใหม่ที่เรากำลังจะทำตรงนี้ครับ
ค่ะเอ่อนอกจากธุรกิจดังกล่าวแล้วเนี่ยเราได้มองขยายแบบไปธุรกิจอื่นๆอีกไหมอะคะ นอกจากในเรื่องของสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงร้านค้าภายในสถานีแล้วเนี่ยค่ะ
ครับก็ จริงๆในส่วนของร้านร้านค้าเดี๋ยวขอแยกเป็นเป็นทีละส่วนก่อนนะครับก็คือในธุรกิจตัวตัวสถานีบริการเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจ
ค่ะ
หลักอยู่แล้ว
อืม
นะครับและส่วนธุรกิจรองมาก็คือธุรกิจร้านค้ารอบๆนะครับซึ่งเราก็มีแนวความคิดที่จะดึงดึง
ค่ะ
ร้านอาหารร้านค้าปลีกที่ที่ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดต่างๆเข้ามาในบริเวณนั้นด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมโอเคแล้วนอกจากธุรกิจนี้เราจะมีไปธุรกิจอื่นอีกไหมอะคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ยัง พยายามอยู่ในธุรกิจเดิมของเราให้แข็งแกร่ง แล้วก็ให้เติบโตยิ่งๆขึ้นไปก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือ ธุรกิจ ค้าปลีก ตรงนี้เนี่ยก็ เราก็จะใช้ความสามารถ ที่เราชำนาญอยู่แล้วเนี่ยเข้าเข้ามาทำให้เติบโตขึ้น
ค่ะ
เช่นกันนะครับ
ค่ะอ่ะทีนี้กลับมาที่ธุรกิจของเราในปัจจุบันนี้ที่เป็นสัดส่วนที่มากที่สุดเป็นเป็นธุรกิจหลักตอนนี้ก็คืออสังหาริมทรัพย์นะคะตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงกันบ้างคะเพราะว่าจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่อยู่ในหนังสือชี้ชวนก็ระบุเอาไว้ว่าวันที่สามสิบมิถุนายนปีหกสามเนี่ยมีโครงการที่ขายหมดแล้วก็ปิดไปแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งโครงการแล้วก็มีโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวนสี่โครงการแล้วก็โครงการในอนาคตอีกสองโครงการทีนี้มาตอนนี้ปีหกสี่ละมกราอยู่
ครับผม
<laughs> จะเข้ากุมภาแล้วนะคะตอนนี้สถานการณ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในส่วนโครงการที่เปิดใหม่นะครับก็คือโครงการพฤกษ์ภิรมย์นะครับก็เราก็มียอด backlog ณสิ้นปีเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สักเกือบหกสิบล้านนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็ทยอยโอนมาเรื่อยๆนะครับจนจนสิ้นปีเลยแล้วก็แล้วก็เปิดมาช่วงต้นปีก็มีก็จะเริ่มทยอยโอนอีก
ค่ะ
นะครับ ครับก็แล้วก็ในส่วนของ โครงการเดิมทั้งหมดนะครับก็คือก็ยัง เติบโตไปได้เรื่อยๆ นะครับแล้วก็ในส่วนโครงการใหม่ก็คือโครงการในอนาคตก็คือสองโครงการก็คือโครงการยูพาร์คและก็โครงการแกนบิดนะครับก็ผมก็เล่าถึงโครงการยูพาร์คไปเมื่อกี้นะครับที่
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยเป็น เป็นแนวราบนะครับด้านหน้าเป็น
ค่ะ
Mixed Use นะครับโครงการนี้เนี่ย เราก็จะเริ่ม ตอนนี้เนี่ยเราเราเริ่มไปแล้วนะครับเราก็เริ่มเตรียมเข้าทำสาธารณูปโภคต่างๆนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงของการการขออนุญาตต่างๆนะครับแล้วก็อ่าแล้วก็ช่วงอ่าแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการแกนบิดสองก็เป็นช่วงที่เตรียมเตรียมงานขออนุญาตเช่นกัน นะครับ
อืมค่ะซึ่งทั้งสองโครงการ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณช่วงไหนอะคะ
เอ่อเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราคิดว่าเราน่าจะเปิดเปิดจองได้นะครับประมาณช่วงช่วงปลายปลายไตรมาสแรก นะครับแล้วก็น่าจะเริ่มทยอยโอนได้เนี่ยช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ที่ หลังจากที่ได้เงินจากการระดมทุนมาแล้วก็เอามาลงทุนในโครงการเหล่านี้นะครับ
ค่ะอืมค่ะ
ครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องตั้งเป้าการเติบโตนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าขอเทียบกับปีหกสองแล้วกันครับว่าปีหกสี่เนี่ยเราก็คาดว่าเราจะตั้งเป้าเติบโตเนี่ย
อืม
สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยของปีหกสอง
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แต่เรียนอย่างนี้ครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงจะปิดงบการเงิน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของปีหกสามก็เป็นช่วงที่เราก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
อาจ ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้ถามถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดนิดนึงเพราะว่าอ่าปีที่แล้วเนี่ยมีล็อกดาวน์มีปิดกันไปนะคะแต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ย อ่าไม่ได้มีล็อกดาวน์จริงๆแล้วเราได้รับผลกระทบบ้างไหมคะจากเรื่องของโควิดสำหรับรอบนี้เนี่ยค่ะ
เอ่อจริงๆเรียนอย่างนี้ครับว่าหลังช่วงโควิดครั้งแรกเนี่ยอันนี้ได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ
อืมอืม
ซึ่งผมก็มั่นใจว่าไม่มีผู้ประกอบการรายใดที่ที่จะบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะครับเพียงเพียงแต่ว่าหลังจากที่เราเปิดล็อกดาวน์มาแล้วเนี่ยยอดขายเราก็กลับมาเป็นปกติ นะครับแล้วก็จำนวนคนที่เข้ามาชมโครงการเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆเป็นปกตินะครับแล้วก็โควิดรอบนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่ที่เริ่มมีเป็นเป็นรอบใหม่แล้วกันนะครับที่เรียกว่าเป็นรอบใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นผลกระทบอะไร
อืม
นะครับแล้วก็ยังไม่เพราะว่าเนื่องจากคนก็ยังเข้ามาดูโครงการปกติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนช่วงที่รัฐบาลบอกว่าเป็นโควิดรอบใหม่
ค่ะ อืม
เราก็ยังมียอดเข้ามาแบบปกติ
อืมค่ะ
นะครับคือเพราะว่าอาจจะเป็นเนื่องจากเราอยู่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็เป็นจังหวัดที่
ค่ะ
ไม่ได้มีคนติดเยอะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ไม่ค่อยเห็นชื่อมหาสารคามใน list นะคะ
ก็ก็ไม่ค่อยมีครับ
ค่ะ <laughs> ก็ถือว่า
ครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคกลางและภาคตะวันออกใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นเป็น
ครับที่ที่ที่เราเห็นกันเยอะ
ค่ะเราเพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็คือพูดง่ายๆว่ายังไม่ค่อยเห็นผลกระทบสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจก็ยังดำเนินการได้ตามปกติมีผู้คนมาเยี่ยมชมโครงการอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ๆครับ ครับ ครับ ก็ก็อาจจะมีบ้างครับแต่ยังไม่ได้เป็นนัยยะ
ค่ะ อื
สำคัญที่ที่จะรับรู้ได้ว่ามันเริ่มเริ่มผิดปกติ
ม อืม
ครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าแต่ถ้าล็อกดาวน์เนี่ยอาจจะผิดปกติละ
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าการดำเนินชีวิตของของประชาชนเนี่ยยังดำเนินชีวิตได้เป็นปกติไปเดินเที่ยวห้างได้ตอนเย็นก็ทานข้าวกันได้ในร้านอาหารอย่างเงี้ยคือทุกคนก็ยังมองว่าก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ยังมีความรู้สึกว่าก็ยังสามารถจับจ่ายได้ตามปกติเช่นกัน
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอืม
อย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเราเจอผลกระทบไปละรอบหนึ่งแล้วก็เจอปิดล็อกดาวน์ไปแล้วทีนี้รอบนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีประกาศล็อกดาวน์ใดๆแล้วก็ในเรื่องของผลกระทบต่างๆเนี่ยยังไม่มีนัยสำคัญอย่างที่ทางด้านคุณอบบอกทีนี้คือหลังจากที่เจอปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เราได้มีแผนรองรับไหมคะสมมุติว่าถ้าเกิดแบบจะต้องเจอล็อกดาวน์เหมือนปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับก็จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็ได้ปรับตัวเรื่องระบบการก่อสร้าง
อื
นะครับ
ม
ให้มันเร็วขึ้นก็คือเราก็ใช้ระบบ Precast เข้ามานะครับเริ่มเริ่มตั้งแต่โครงการใหม่อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในบ้านหลังนึงเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยก็ก็จะเร็วขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ เรื่องเรื่องที่สองก็คือว่าเราก็พยายามส่งมอบบ้านลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าจองเนี่ยใช้เวลาไม่นานครับก็ลูกค้าก็ได้บ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมคือจริงๆจะบอกว่าเมื่อเมื่อครั้งก่อน episode ที่แล้วเนี่ยปอมเพิ่งสัมภาษณ์ผู้ผลิต Precast ไป เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่าผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มหันมาใช้เจ้าตัวนี้แหละผนังคอนกรีตสำเร็จรูปเนี่ยเพื่อให้การสร้างบ้านเนี่ยมันเร็วขึ้น
ครับ ครับ อืมครับ
อ๋อนี่ไงได้ฟัง
ครับ
confirm อีกรายหนึ่ง <laughs> นะคะ
ครับ
อืมเพราะว่ามันเร็วขึ้นจริงๆเลยใช่ไหมคะในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้
อ่าเร็วขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ
เพราะว่าอ่าเฉพาะงานโครงสร้างและงานก่อฉาบเนี่ยก็ย่นเวลาไปได้อ่ามากกว่าครึ่งหนึ่งละ
โอ้ค่ะ
นะครับแล้วก็
ต้นค่ะต้นทุนมันช่วยลดมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับผม เออต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวต้นทุนเนี่ยไม่ได้ลดต้นทุนในเรื่องของตัววัสดุนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าน่าจะไปส่งผลดีกับต้นทุนทางการเงินมากกว่าเพราะระยะเวลาเร็วขึ้น
ค่ะ อา
นะครับการ turnover ของเงินก็กลับมาเร็วขึ้นการส่งมอบบ้านให้ลูกค้าได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็การลดการใช้แรงงานด้วย
โอเค ค่ะ
เนี่ยครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการใช้แรงงานเข้ามาในการประกอบแล้วที่เหลือก็เป็นเครื่องจักรช่วยเช่นพวกรถเครนต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ที่ที่ถามว่าเรามีมาตรการรองรองรับยังไงเนี่ยคือในเมื่อบ้านบ้านเราสามารถส่งบ้านให้ลูกค้าได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาจากการจองจนถึงส่งมอบเนี่ยมันก็จะสั้นลง
ค่ะ
นะครับพอพอสั้นลงเนี่ย ก็ คือง่ายๆครับว่าถ้าระยะเวลาในการจองและส่งมอบยืดระหว่างทางตรงนั้นนะถ้ามีเรื่องของล็อกดาวน์เรื่องของโควิดเนี่ยหรือเรื่องของอะไรที่เข้ามาเนี่ยเรื่องที่หนึ่งเลยลูกค้าอาจจะ เปลี่ยนใจยกเลิกได้
อ๋อจริง
หรือ ลูกค้า อาจจะเจอเรื่องของเครดิตได้เรื่องของเครดิตบูโรต่างๆนะครับที่อาจจะทำให้กู้ไม่ผ่านได้
อืม อืม
ก็เป็นการยกเลิกไปโดยปริยาย
ค่ะ
นะครับพอพอเราบีบช่วงนี้เข้ามานะครับในการจองและโอนเลยเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
เป็นช่วงที่ จองปุ๊บเช็คเครดิตเครดิตลูกค้าก็เป็นเครดิตช่วงที่ดีที่สุดเลยอย่างเงี้ยครับทางธนาคารเขาก็ปล่อยให้ แล้วก็ลูกค้าก็โอนได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเร็วขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ ทุกอย่างมันตามมาเหมือนกัน
ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ว่าปีนี้เนี่ยมั่นใจว่าจะโต
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสอง ก่อนนะคะ เพราะว่าปี หกสาม เดี๋ยวรองบออกก่อนนะคะคุณผู้ชม ขอเก็บไว้ก่อน
ครับ
<laughs> นะคะ
ขอเก็บไปก่อนครับ ครับ
เอาละค่ะ น่าจะครบถ้วนทุกด้านแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของคุณอบนะคะ หรือว่าคุณพงษ์พจน์เลิศรุ้งพรค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ จากบริษัท DHOUSE พัฒนาจำกัดมหาชน หรือว่า DHOUSE นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ได้ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นนะคะว่าสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆ ปีนี้มั่นใจนะคะว่าจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราคอยจับตาดูนะคะ ในเรื่องของการทำเพิ่มธุรกิจขึ้นมาขยายธุรกิจมาอีกหนึ่งรายนะคะ ซึ่งตรงนี้ทาง DHOUSE บอกไปแล้วนะคะ บอกว่าจะกลายเป็น recurring income หรือว่าเป็นรายได้ประจำที่จะเข้ามานะคะ ที่จะมาเสริมทัพให้กับภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขากันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามกันใหม่นะคะ กับ Good Sharing และปอมชริดาพรหมโยธีนะคะ ใน episode หน้า ขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ สวัสดีค่ะ